อ่ะไหนไหนไหนที่ไหนคนไทยเยอะทัตสึมิ PA นะ
เออ
เดี๋ยว ประเด็นคือเขา donate ด้วยนั่นนะเห็นป่ะมีรูปกล่องเงินอ่ะ
ถ้าพี่เซนไม่เชื่อพี่เซนลองมาบีบแต่ดูได้
โอ้โหเย็ดแค่เขารวมตัวอะไรกันเยอะแยะขนาดนี้เนี่ยทัตสึมิวันนี้มีจีซัสด้วย
<laughs> เห็นแล้วพี่เซนอยู่ไหน
โอ้ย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 
จีซัสขับป๊อตว่ะ
จีซัสขับปอสนะ
แม่ยานาง
<laughs> จีซัสโคตรเท่เลย ของเราริคาโร่ไมลอสนะฮะวันนี้มีแต่คนไทย
ฮัลโหลไหม
คนไทยเยอะใช่ไหมเนี่ย
ฮัลโหลไหม
ล่อนจ้อนอย่างนี้เลยเหรอ่ะ
<laughs> เนี่ยแหละเฟี้ยว
<laughs>
วากิโน่ก็คนไทยจำได้บีบแต่สามชากันอยู่
เออสามชาย
แพเน็ตไม่แน่ใจ
เบื่อแล้วสามชาอยากเป็นอย่างอื่นบ้างอะ
ฟิลนี่ไม่รู้คนไทยหรือเปล่านะแต่ชื่อเหมือนจะไทยเลย อ่ะเดี๋ยวก็รู้กันแหละงานเนี้ย งง
ถ้าพวก
<laughs> นั่นไงนั่นไงแพเน็ตคนไทยนะแพเน็ตคนไทยทั้งนั้นเลยดีกว่า <laughs> สามชาสามชามา เดินเดินเดิน
ไปดูหน่อยดิทัศนีเขามีอะไรกัน
พี่โตอยากล้างรถให้คุณโอ๊ยใครทำร้ายพี่โต พี่โตอยากล้างรถให้คุณ
พี่โตอยากล้างตู้เย็นให้คุณ
<laughs> ดูนะ
เอ้ยรถใครอ่ะชนออกไปเลยล่ะ <laughs> เอาลี
อีโวโหอ่ะ
โอ้ย
บักสปอนคู่
เออ เดี๋ยวเอากลับคืนก่อน
พูด
พี่โตอยากมีรถกับคุณมาพบพี่โตได้ที่ทัตสึมิโปร
A few moments later.
อยู่นี่มาแล้ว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 นี่ลูโจลูโจเนี่ยลูโจ
ไม่ได้ไหม อ้าว เฮ้ยไอกีตาร์ยามาฮ่าเนี่ยใช่
กีตาร์ยามาฮ่าคนไทยแน่นอนอันนี้คนไทยแน่นอนใน Attack TH เนี่ย แน่แน่สามชาสามชามาแต่ไกลเลย โมโม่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 คนไทยไหมโมโม่
ดูเครื่องตัวเองแป๊บ
โมโม่โอ้โห S 2000 มาเลยนะ ไม่ค่อยได้เห็นนะในเซิร์ฟนี้ S 2000 เนี่ย
เวลนี่200 กว่าเลยนะ
ไมตีไมตีโอ้โหไมตีนี่เจอกันบ่อยมากไมตีเนี่ย <laughs> โอ้ยโอ้ยชนกันเละชนกันเละชนกันเละ สวัสดีมิตรรักแฟนเกมทุกคนอีกครั้งหนึ่งครับผมเซนโซเซเอ้ยไม่ใช่ผมโตซีรีส์ฟูนะฮะ
นี่พี่โตหรือพี่คาซึยะเนี่ย
พี่ เออเหมือนพี่คาซึยะมากกว่านะหน้าตาเปลี่ยนชื่อเป็นคาซึยะดีไหมเนี่ย
พี่โต๊ดไมโล
นะไม่เหมือนไม่เหมือน
โต๊ดไมโล
<laughs> เริ่มกระตุกเริ่มกระตุกเห็นมีรัสเซียเต็มเซิร์ฟเลยช่วงประมาณกลางวันกลางวันนะพอเสร็จปุ๊บ
ว้าว
ตกดึกเป็นช่วงของคนไทยนะคนไทยมาชุมนุมกันแล้วตอนนี้ <laughs> พี่โต
บอกเราจะมาชุมนุมมามีตติ้งที่ ทัศมิ
ภูวิทย์นี่คนไทยแน่นอนเนี่ย
พวกเรามาบีบแต่สามชา <laughs>
ฮะอะไรนะ
ภูวิทย์เนี่ย S13 สีเหลืองอะคนไทยแน่นอน
คือไทยไทย
S13 สีเหลืองไหนไหนไหน
นี่ไงคันเนี้ย
โน่นนะ
ต้อง
เนี่ยคันเนี้ย
นู่นนู่นข้างหลังข้างหลัง
ไหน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 
นู่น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 
นี่คันนี้นี่นี่
ไหนวะ
เนี่ยเสื้อแดงเสื้อแดงผมเนี่ยเสื้อแดงข้างหลังอะข้างหลังพี่เซนอะข้างหลังมา
นู่นจอดอยู่นู่น
ข้างหลังอ๋อเอ้าวับ
หายไปแล้ว
รับไปแล้ว
นะ
แชมว่าว
คนไทยเต็มเซิร์ฟเลยฮะจังหวะนี้
แชมป์บอล <laughs> คนแต่งเป็นซิล80ด้วย
แชมป์วาว
ฟาร์มเฮาส์
ไอเนี่ยคนไทยฟาร์มเฮาส์จำได้
<laughs> ขนาดนะ
ไหนฟาร์มเฮาส์
นู่นนะพี่
Chaos 1337เย็ดเค GT 86ก็ไม่ค่อยได้เห็นนะ GT 86ก็มางานนี้ <laughs> มีคนอยากเต้นกับพี่โตจังหวะนี้
เดี๋ยว
<laughs> ประสานเสียง
ตัวเคีย
ไอซี่ไอซี่ชื่อนี้น่าจะคนไทยนะ
เดี๋ยว พี่เล่นไอ้หลังข้างหลังพี่เล่นนะ
เบอร์เกมมิ่งฮะอะไร
เออเออเซนเซอร์เซนเซอร์
นั่นไหนขนาดอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวหนีมุมกล้องหนีมุมกล้องไม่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 มองไม่มองอย่าไปมอง
เซนเซอร์
<laughs> อย่าไปมอง
มันตามมันตาม
<laughs> อย่าไปมองมันจะหาเรื่องให้เราโดนแบน
อุ้ยพี่กามกลับ
ไม่ไม่ไม่
เอา
มาแล้ว
ก็เห็นตัวละครเกเรก็อยากเกเรมั่งมากกว่ามั้งน่ะ
<laughs> อันนั้นก็เกเรเกิน
นี่พี่กาม
นี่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 พี่ก้ามเหมือนกันพี่ก้ามพี่ก้ามนี่ยืนข้างๆกัน
แต่จะโชว์ก็โชว์ได้นะแต่ขออย่างหนึ่งใส่กางเกงในด้วย
ใส่กางเกงในด้วย
เฮ้ยมันวิ่งไปตามพี่อะ
พี่จะวิ่งหนีผมทำไม ไม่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  ไม่ โอ้
หลบ หลบมุมกล้องหลบมุมกล้อง
โชว์ให้ดู หลบมุมกล้อง
<chuckles>
แน่ยังจะตามมายังจะตามมาหลอกหลอน
โอ้ยติดเหลืองแน่นอน
เวลาหันกล้องให้หันกล้องให้เห็นแต่ตูดนะมองไม่เห็นอะไรนะ
<chuckles>
โอ้คนไทยมีดกันตึมเลยฮะ ผมทำอุปกรณ์ ก็มาเสียดายมันเปิดไมค์พูดกันไม่ได้นะในเซิร์ฟนี้ ถ้าเปิดไมค์พูดกันได้นี่หูแตกแน่นอน
โหแตก
เยอะกันขนาดนี้
อมไม้บ้างแหละตะโกนอัดไม้บ้างแหละ
รวมตัว
อารมณ์แบบพี่ฮะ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 
พี่ฮะอยากแข่งกับพี่พี่ฮะอยากอยู่ทีม 11MM ด้วยพี่
<chuckles>
แบงกี้1 2 3 4โอ้โห เราจะไปเล่นแข่งอะไรกันดี JDM Toy กันดีไหมคนมาเยอะขนาดนี้
ไปไป
JDM ทอยวังกันไลน์ไหมวังกันไลน์ JDM เนี่ยแหละ
เราอยู่กันที่ไหนนะทัตสึมิป่ะ
เปิดให้ อาซึมิอาซึมิ
ทัตสึมิ PA พี่โตต้องการคุณถ้าคลิปนี้ติดเหลืองไว้นะมึงเอ้ยบันเทิงแน่ <laughs> ไม่ต้องโทษใครเลยโทษตัวเองเนี่ยที่เอาตัวละครนี้มาเล่นเนี่ย
ติดเหลือง
<laughs> พี่โต
แรมราคาล้านนี่
นะเมื่อกี้ก็เจอจีซัสนี่อ่ะอันนี้ฟิลคนไทยแน่นอนไม่ต้องห่วงเลยออยออย ออยออยหรือเปล่าเนี่ยอ่านไม่ถูกนะ <laughs> บีบแต่สามชามารู้เรื่อง สกายวอล์กเกอร์ฟาร์มเฮาส์ก็คนไทยใช่ไหม
คนไทยพี่
เฮ้ย
คนไทยแน่นอนพี่ถ้ารู้จักฟาร์มเฮาส์นี่น่าจะมีแต่คนไทย
เฮ้ยฟาร์มเฮาส์มันแปลเป็นคำอื่นก็ได้มันอาจจะไม่ใช่ชื่อแบรนด์ก็ได้เอารถคันใหม่ไปเล่นดีกว่าไม่ได้รถคันใหม่รถคันเก่า
นี่เราจะมาเสียงรถลัมโบกินี่อย่างดังเลย
สีขาวแล้วกันแน่จะได้ดูไม่ออกนะคนเขาไม่รู้หรอกว่าเราเป็นใครนะรู้แต่ว่ารู้จักแต่พี่โตนะ คนอะไรก็ไม่รู้ชื่อริคาโดไมลอสนะ
ริคาโดไมโลยู11
ริคาโดไมโล
คนเต็มไปหมดเลย
เสียดายไม่มีภาพโพกหัวโอ้โห
วุ่นวายมาก
เปิดมาอีกทีนึงกว่าจะโหลด
โอ้ย
map เสร็จอย่างนาน โอ้ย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 ขึ้นรถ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 
โอ้โห
เดี๋ยว
ขึ้นรถดีกว่า แนะนำครับอยู่ในทัศมิห้ามลงจากรถเป็นอันขาด
สรุปคนชื่อเก่งนี่คนไทยจริงด้วยว่ะเมื่อกี้เห็นคุยกับฝรั่งอยู่ก็นึกว่าฝรั่งที่ไหนได้ ก็ว่าอยู่
พูด เขาเก่งภาษาอังกฤษ
เขาอาจจะชื่อเคงอะไรก็ได้ อาจจะเป็น
งั้นคิมลองทักหาเขาดูอะ
คนจีนคนญี่ปุ่นอะไรอย่างงี้
เจงเลย เจง
คนญี่ปุ่น
เจงกิสคัน
คนญี่ปุ่นมันทำไมชื่อเคงอะ
เคน
มันต้องเคนสิ
<laughs> อาจจะชื่อเคนแต่พิมพ์ผิดได้ตัว G มาอีกตัว
เข่ง เข่งหวย
เคงน้ำมันเป็นเคงน้ำมันเป็นคงจริงแล้วมั้ง
โอ้
เฮ้ย
นี่กดเข้าลงรถเสร็จปุ๊บออกมาหน้าข้างนอกอีกทีนึงนี่คือแบบไปไม่ถูกแล้วว่ะตอนเนี้ย
พี่ยาม พี่ยามเห็นนี่ป่ะพี่ยาม
รถเยอะมาก
อ่าฮะ
เนี่ยคันเนี้ยแรมราคาล้านหนึ่ง แรมราคาล้าน
โอ้โหใครทำไดอะโบเละขนาดนี้
แรมราคาล้านหนึ่งเลยนะพี่
เดี๋ยวเขาใช้ล้อวิ่งไม่ใช่ใช้หลังคาระบบรูฟเหรอ
<laughs>
ระบบหลังคาเคลื่อนที่เหรอ
ช่วยด้วย
หลังคาขับเคลื่อน
โหลดแบบไม่ทัน
พี่เซนผมว่าลองนัดไปลองเรียกไปไดกูกันดีกว่าดูดิจะมีใครไปป่ะ
ฮะ ไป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 
ใช่ใช่ใช่
ไปเลย
มาตามพี่โตตามพี่โต
ไหน ผมตามพี่หรือพี่ตามผมอะเนี่ย
<laughs> ฮะไม่รู้อันเนี้ยตามกันมาเนี่ย เอาฟันโอก็มาเอาคนไทยอีก <laughs> เซิร์ฟระเบิด มาฮะ
เมื่อเช้านี้รัสเซียคุยกันวันนี้คนไทยคุยกันใจ
คนไทยคนไทย ไทยแลนด์เต็มเซิร์ฟเลย
ไทยแลนด์โนวัน
ไอแลนด์น้ำปลาหวานเลยทีนี้
โคตรไทยต้องออกโคตรพิมพ์ไทยด้วยนะ
อ่ะ
ดีไม่มีกระบะถ้ามีกระบะนี่ไม่ต้
นี่
องบีบสามชาติรู้เลยว่าใครคนไทยอะ
กระบะมีแต่อยู่คาร์ดิฟ
<laughs>
ไม่ใช่กระบะเว้ยอันนั้นอะ
กระบะ
ทุกคนบีบแต่สามชาอย่างพร้อมใจ
ไปพี่ไปดีกว่า
ฮะ
ขับไปเลยขับไปเลยพี่
ขับเลยเหรอไม่รอกันหน่อยเหรอ อ่ะไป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 ลุยลุยลุยวู้
เอา เดี๋ยวเดี๋ยว
สตาร์ทได้กันน้อง
ชนกันยับนะจังหวะนี้ชนกันยับครับผม
นั่นแหละวุ่นวายกันดีวุ่นวายเกมมิ่ง
โอ้โห มีตติ้งคนไทย
ผมพานำว่าไปแต่กูขับไปเรื่อยๆเดี๋ยวแหละดูนี่คนไทยกี่คน
<laughs> มาแล้วแข่งกันทั้งหมด
ปวดแผล
หลายคนเลย แวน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  ไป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 
ระหว่างทางทำไงครับระหว่างทางต่ำชาติ
สามชาติแล้วก็กดค้าง
โอ้โห NPC โดนชนปลิว โอ้ยทำไมมันรู้สึกกระตุกกระตุกกระตุก
อุ้ยเหี้ย
โอ้ยขับไม่ถนัดเลยว่ะ โอ้มีคนเอา S13 มาเว้ย S13 นี่แนะนำเลยนะสำหรับใครที่จะมาเล่นใหม่นะฮะรถ meta ด้านความเร็วเลยนะของรถคลาส JDM Toy เร็วสุดแล้วอ่ะ S13
เงี้ย ว เงี้ยว
ออลาวก็เผาซ่า
เงี้ยว
ใช่พาวซ่านี่ได้หลายทางมากพาวซ่ามันรถขับ4ไปไวมาก
เงี้ยว
โอ้ชิต เรียบร้อยพี่โตเสียหลัก
อู้
โอ้ ไปกันอย่างรวดเร็ว ทีม KY อยู่ด้านหลัง
มากับ Intec R อุ้ยอะไรระเบิด แข่งกันดุเดือดมาก
อุ้ย เสียหลักเสียหลัก
โอ้ย
มีใครตะแคงหรือวะเนี่ย เอามีคนเลย checkpoint
ช่วยด้วย
โอ้โห
มีคนหลงทาง ต้องค่อยๆชะลอนั่นไงกูติดเห้มือนคนอื่นเขาเลย
โอ ย
ขนาดชะลอแล้ว
นี่อย่าลืมนะนี่แค่ perfect ถ้า default จะขนาดไหน
ก็อยากได้ความมันก็ต้องไป default โอ้ยชนอีกแล้ว
ความเละ
ไม่ถนัดเลยว่ะเพราะขับไอ้ขับ4ของ R34 แล้วกลับมาขับไอ้เนี่ย
ขับ180
ขับ180แล้วแบบ มันปัดมากอ่ะ
โอ้โห
ไปไปอย่าไปอย่าไปอย่าไป ภูวิทย์เขาอันดับหนึ่งเลยฮะ บอกแล้ว S13 อย่างกง มีคนถลายมีคนถลาย
ทำไมเขา warp เขาเปิด warp
มาแรงเต็มพิกัด รถเรายังจูนไม่ครบเลยอ่ะเสียเปรียบคนอื่น
รถผมควันขึ้นแล้วเนี่ยพี่
ใจเย็นใจเย็น
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยโดนแซงโดนแซง ริคาโดได้ที่4ฮะจังหวะนี้
เห็นมีคนขายรถ GM ทอยมาเลยไม่ได้แข่งด้วย
<laughs> อดไป
เบลอขายทำไม
ขายทำไม
ขายเอาตังค์ไปลงรถอย่างอื่น
เล่นดีกว่าไหม
ไม่คุ้มบอกเลยไม่คุ้ม
นี่ไงขับผ่านทัตสึมิด้วย
เงา
อะไรแวนอู้ไดโบแซงไปแล้ว มาอย่างเร็ว โอเคครับรอบนี้เราจะมาแข่งแจ็คพอตนะฮะ เราจะมาลุ้นกันว่าใครจะได้แจ็คพอตแตกชนะในการแข่งขันนี้แจ็คพอตก็คือการแข่งที่จะได้เงินมากกว่าปกตินะฮะ
ทำไม
และด่านก็จะยาวด้วย โอ้ยบางมุมกล้องกันจังเลยเว้ย
เดี๋ยว
ล้านแตก
มองไม่เห็น
วิ่งตามเล่นเนาะ
เฮ้ย default นี่หว่า
อุ้ย
เฮ้ย default ด้วยพี่เซน
มองไม่เห็น กระเด็นเลย
โอ้พี่กิม
default เหรอ
default default default
โอ้โห
ไอ้ชอบ เบียดทำไม
โดนเบียดสักกระเด็นเลยก็ว่าขับตรงๆทำไมมันกระเด็นเข้าข้างทางได้วะ
reset ดิพี่มิว
รีเซ็ตอะไรพี่ไม่ได้แข่งด้วย
เออว่ะ
default default พี่เซน default ชิบหายเลย
โดนชนกระเด็นเลยเมื่อกี้
โอ้น่าจะได้ตังค์เยอะแน่นอน default เนี่ยที่หนึ่งเนี่ย
ขับตรงๆอยู่ดีโดนเบียดเข้าข้างทาง
เยอะดิ
กี่คนวะนั่น6 คนยัดเข้ผมอยู่ที่6
เนี่ยไฟอยู่เนี่ยไอ AFK กับพาโตไปสุกุกกิ้งเนี่ยนั่งไฟกันอยู่เนี่ย
อุ้ยไอ้เข้ม เต็มเต็ม
เดี๋ยวซัดเข้าที่หนึ่งให้ดู ที่หนึ่ง
โอ้ย
ที่หนึ่งจากที่
อยู่ไหนอะเราอะ
ไม่ได้ว่ะรถกู
สุดท้าย
อยู่ไหนอะเราอะ
แข่งทำไมที่หนึ่งเนี่ยแข่งกันเอง3 คันนี่ก็ได้พี่เซนนะ เนี่ยเราแข่งกัน3 คนมันกันเยอะเลย
โอ้เรียบร้อยเรียบร้อย
โอ้ใครเนี่ยโอ้โห
เอ้า
ไงซอส
โอ้
คนรู้ได้กิม
เสร็จพี่โต
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวโอ้โหเบียดอย่างเดียวเลยคนเนี้ย
บันเทิงว่ะ
พี่โตได้แซงคุณ พี่โตกำลังตามตูดของคุณ
บูทเหรอบูทเหรอบูทเหรอกดอีบูทดิ
กด e-boot อย่างชอบกด e-boot
โหที่หกเลย
ไม่มี มี e-boot แล้วมี eco mode ด้วยไหม
Eco mode กด Z ค้าง
แกได้แกได้
เอาเรียบร้อยเรียบร้อยเอ้ยจะเป๋มาเบียดใหม่เว้ย
เย้พี่เป็นบูทให้บูทอีกแล้ว
ไอ้เหี้ยเอ้ย
โอ้โห
<laughs> เรียบร้อยบอกให้ไอ้คนอยู่หน้าแม่งโชคดี ไอคนอยู่หลังๆอ่ะ
อยู่หลังก็ดี
อยู่หลังๆอ่ะมันเสียหลักอ่ะไอคนด้านหน้าไม่เป็นไรหรอกแต่ไอคนหน้าถ้ามันเสียหลักอ่ะไอคนหลังซวย
วิธีแก้คืออยู่ข้างหลังไกลๆหน่อย
เออ
ทางโค้ง
ไม่แล้วคัน
โอ้โห
ขับระวังนะเด็ก
แล้วคันหน้า
กูขับตามมา
ดีเด็กดี
พยายาม
เรียบร้อยกระเด็นลงข้างล่างเออ พี่โตเจ็บปวดกับสิ่งนี้
เงียว
แล้ว
โทร1669พี่
พี่โตบวยอย่างวะเนี่ย
หวยแล้วดิ
โอ้ไม่น่าเลย พี่โตโดนกลั่นแกล้ง
เอาเบียดงี้เหรอเบียดงี้เหรอบรา
ไม่ได้เบียดโว้ย โอ้โห้
โอ ยตามไม่ทันตามไม่ทัน
สุดยอด
โอ้โห
โอ้เรียบร้อยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เอากันอีกแล้ว
ไปแล้ว
โอ้ย
จังหวะนี้ได้ที่สี่ไปแล้ว
เละตุ้มเป๊ะ
หนทางยังอีกยาวไกล
โอ้ย
อีกต้อง 40 กว่า checkpoint
อู้หู เรียบร้อยโผล่มาบังกูเต็มเต็มหน้าเลย
โอ้
ไม่รู้ผมไปแล้วผมวิ่งแล้ว
การขับเร็วบางทีก็ไม่ใช่ทางออก
ไม่รู้ผมที่สองผมไม่รู้ผมไม่รู้ โอ้ fuck off
อ๋อว่าอยู่ว่าตามใครอยู่
โอ้
ตาม คนนี้นี่เอง
ขณะนี้พี่โตอยู่ที่4นะ ที่4จะเท่าไหร่ไม่รู้เหมือนกัน ดูไม่ทัน
เดี๋ยวพี่ อยู่ที่สี่ได้ไงผมสิที่สี่
อะ เออพี่อยู่ที่5แล้วว่ะ
อ้าว
เออสกอร์มันมั่ว
เรียบร้อยพี่เจน มันบั๊ก
สกอร์มันชอบ bug มันช้ากว่าปกติอ่ะ
สกอร์ดีเลย
เออดีเลย อ่ะ ยาวไปยาวไป
แต่ยาวกว่านี้ก็ไม่เอานะนาน
แข่งเกือบ5 นาที
แบบ100 checkpoint อะไรเงี้ย
มี map 106 checkpoint อ่ะแข่งกันมือเปื่อยพี่เซน
ฮะ map อะไรวะ
นะได้เป็นล้านแล้วมั้งนะ
อันนั้นรู้สึกน่าจะโดนออกอันนั้นจะโดนออกไปแล้วไอ้แบบนั้นอะ
น่า
ใครมาข้างหลังวะเฮ้ย <laughs> เขามาแล้ว
เอ้ย ใช่ดิ160 point ก็เนี่ยแหละที่เราเล่น160 point
อันนี้ 80 กว่าไม่ใช่เหรอ
มัน ไม่มันปรับเรื่อง checkpoint ใหม่ไง
เรียบร้อยรีบชนรถชาวบ้านเสร็จเลยเฮ้ยเฮ้ยไอ้คิมพลาดไอ้คิมพลาดไปแล้วเว้ย วู้
เดี๋ยวพี่เซน
เฮ้ยใครตามผมมา
ฮะวัดอ่ะแล้วทำไมทางมันแปลกๆวะ
ไปไหนอ่ะ
เอ้าชิบหายคุณเลย checkpoint
<laughs> ผมพี่เซนไปไหนมันขึ้นข้างบน
โอ้ ดิบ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 
โอ้โหคนซื้อรถคันใหม่
วู้
ได้เท่าไหร่เสร็จ
120,000อ้าว daily วันนี้ครบแล้วครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้วเรามาแต่งรถกันต่อดีกว่านะรถที่เราจะมาแต่งกันก็คือ R34 เหมือนเดิมเสร็จสิ้นภารกิจปลอมตัวแล้วนะเรากลับมาเป็นเซนโซเซเหมือนเดิมแล้วกันนะเพราะว่าเราจะเปลี่ยนสีรถให้เป็นน้องกล้วยหอมเหมือนเดิมแล้วน้องกล้วยหอมกลับมาลูกอ่ะโอเคเรากลับมาเป็นน้องกล้วยหอมเรียบร้อยแล้วนะฮะเราจะแต่งรถกันต่อ Performance เราแต่งไปเรียบร้อยแล้วเต็มที่แล้วเหลือแค่ body นะฮะ body ก็ต้องมาเปลี่ยนกันซะหน่อยหนึ่งกับกันชนหน้ามีคนบอกอยากได้ซีจูนนะซีจูน <sighs> 1,200,000เอาวะ เอาก็เอา
แปะ
แงบเรียบร้อยกันชนข้างกันชนข้างเอ้ยเดี๋ยวกันชนข้างมันไม่มีซีจูนเหรอวะ
สเกิร์ตนิสโม
โอ้โห มองยากว่ะเออใช่ป่ะนิสโมอันเดียวกันป่ะ
โอ้ยเฮีย
ก็อันเดียวพี่สเกิร์ตข้างเป็นทรงนิสโมเหมือนเดิม
อ๋อแค่กันชนหน้าใช่ไหมที่เป็นซีจูน
ใช่
โอเค นิสโม
กันชนหน้าแก้มแล้วก็ฝากระโปรง
แล้วก็ท้ายก็จะเป็นนิสโมป่ะนิสโมเหมือนเดิมเนาะ
ใช่
นิสโมจัดไป สปอยเลอร์ใช้อะไรดี
นิสโมมีไหม
วิธีวิน
สปอยเลอร์อูลัสวอเทคนิสโมไม่มีอ่ะหาไม่เจอ
เออคงต้องเดิม
เฮ้ยหรือว่าใช้เวลไซวะไม่น่าใช่หรือว่าเดิมวะเหมือนมันเป็น2ชั้นเออถูกแล้วแหละเออเดิมอันเดิมถูกแล้วด้านหน้าซีจูนด้านข้างนิสโมด้านหลังก็นิสโมสปอยเลอร์ก็นิสโมส่วนล้อแม็กใช้อะไรอ่ะ
ล้อก็ล้อนิสโมพี่มันมีลายอยู่ ลองเลื่อนเลื่อนหาดู
อ๋อล้อนิสโมใช่ไหมนิสโมนิสโม มันจะเขียนว่านิสโมเลยเหรอ
มันน่าจะเขียนว่า LMGT4 ป่ะถ้าผมจำไม่ผิด
LMGT4 เนี่ยแหละ LG4 5 ก้านนิสโม
อ่านั่นแหละ
เออ LG4 เนี่ยแหละใช่เลยนิสโม เหมือนมันจะมีลายของนิสโมอยู่นะ ชอบลายเนี้ย Need for Speed Underground โคตรได้ไอ้ที่เป็นนกเหยี่ยวสีดำข้างๆ โอ้นี่ลายอะไรครับเนี่ย Flashback เฮ้ยลายเท่เยอะเลยว่ะ
จิม เห็นข้างซ้ายป่ะ
ข้างซ้ายทำไมอ่ะ
ล้อเห็นล้อติดไฟป่ะ
ติดสติ๊กเกอร์นิสโมมันจะเข้าปะวะรถสีเหลืองเนี่ยแดงดำเทาอะ
เหลืองแดงก็ได้นะ
ไม่แดง ไม่แดงไม่แดงก็ขาวดับแดงขาวดับ
ได้อยู่ใช่ไหม โอเคจัดก็จัด
เหลือง
240,000 ครับผมเรียบร้อยโดนไปอีก
แต่ถ้า
Extra Body Extra Body มีอะไรให้แต่ง Dashboard น่าจะเป็นภายในปะภายในจริงด้วยนะ
ใช่
ภายในตรงหน้าปัด Door Speaker คันนี้มีไหม Door Speaker
ลำโพงว่ะ
ไม่เห็นนะ ซีทเบาะนั่ง สงสัยต้องจัดซะหน่อยแล้วเนี่ย โอ้โห รถแต่งมาซะขนาดนี้ ข้างในต้องเนี้ยบ มีเบาะนิสโม่ไหม สปาโก้เดี่ยว เย็ดเคด้านข้างเป็นถังไนตัส 3 ถัง
โอ้ พอวอลเกอร์นี่ว่ะ
โหด เอาครับผมจัดเลยฮะ เรียบร้อย Steering Wheel
พวงบรรลัย
พวงมาลัย
พวงมาลัย
มีพวงมาลัยสีส้มด้วยข้างใน เอาอันนี้ดีกว่า สีขาวๆ Shift Level เกียร์ เฮ้ย ใครมาแฝงตัว โอเค เรียบร้อยได้เกียร์ละ Engine Box ครับผม 2J <laughs> วาง 2J ได้ว่ะเย็ดเค โคตรได้
GTR วาง 2J
วาง 2J อันนี้ VR38 ก็วางได้นะ
เครื่อง R35
R35 เย็ดเคโคตรดุเลย เราใช้อันเดิมแล้วกัน เท่เท่สุดละ Windows เปลี่ยนกระจกข้างครับผม โอ้โห งานเนียนมาก เนียนกิ๊บเลยนี่ เปลี่ยนสีข้างในรถ เบาะแดงดีครับ จัดไป Torino Red แต่งแบบจัดหนักนะรอบนี้ แล้วทำไมล้อมันต้องยืดตามสปอยเลอร์วะเนี่ย
<laughs> เป็นงั้นแหละเดี๋ยวพอพี่เซนออกมาข้างนอกก็เป็นเหมือนเดิม
โห สปอยเลอร์โคตรสูงเลย
ประหยัดไฟ
อีก
ร้อย สปอยเลอร์ชื่อดัก
แค่
มา drift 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 ลาน drift ลาน drift ไหนไปตรงไหนกันเนี่ย อ๋อ ลานจอดด้านบนนู้น
ใครมา อ๋อ
โอเมะ
อีเมล
เจ้าหญิงโอม
นะ
อะไร
ฮิเมะไง
เป็นเจ้าหญิงได้ยังไง
อีเมลไง
Meeting กันบนตึกดาดฟ้า
มิตตี้ส่วนตัว ทำไมรถพี่เซนแก้มหายอ่ะ
<laughs> พี่ชนมาเยอะไปหน่อย
อีเมลไปแล้ว
มา
ตรงหน้ารถ
มา
เดี๋ยวไปจอดตรง
เนี่ยแหละ
center นะ
ฉีดวัคซีน
ไม่มีใครมากวนเราแน่นอนนะ โอเค
เอ้ย
ฮะ
ซีจูนยังขาดอีกชิ้นหนึ่งแก้ม
ใช่ใช่ใช่
ซีจูนมันต้องมีแก้ม
ต้องมีแก้มใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยว
ฝากระโปรงก็ยังไม่ได้ใส่เลยฝากระโปรงเดี๋ยวไปใส่เพิ่มก่อน
ใช่
เดี๋ยว
มันมีแต่แก้มของนิสโมอ่ะ ใช่นิสโมป่ะ
ก็ใช่ไงพี่
อ๋อ
โอ้ย
แก้มนิสโม่กับฝากระโปรงของนิสโม่
โอเค ใส่แก้มนิสโมไปแล้วนะ แล้วก็แก้มหลังต้องมีไหม
แก้มหลังมีไหมล่ะ
ซีจูน มีแต่ของซีจูน
อ่าใช่ก็ใส่มา
โอเค
แล้วก็ฝากระโปรง
เรียบร้อย ซีจูน แล้วก็ hood ใส่
ว่างว่าง
hood ของซีจูน 740,000เรียบร้อยตังค์หมดแล้วไม่มีแล้ว
เดี๋ยว
หมดตูดจนได้อะ
เย่
โอเคครับผมวันนี้ก็ต้องลาไว้เพียงเท่านี้ครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปหาตังค์กันใหม่ใน part หน้าแล้วกันนะฮะเราจะทำอะไรสนุกสนานให้ดูกันอีกก็รอติดตามกันต่อไปครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายไปแล้วตัวตึกตัวตึกตัวตึกเจ้า
เรียบร้อย
จู